บทที่ 5 ศึกที่ทุ่งราตรีนิรันดร์ หลังจากดาบแห่งจันทราถูกดึงออกมา อาเรเคเดนและเอลิอัส เดินทางสู่ทุ่งราตรีนิรันดร์ สถานที่ที่อาราคัตเผยตัวครั้งแรก พลังมืดของเขาได้แผ่กระจายไปทั่วบริเวณ ทุ่งราตรีนิรันดร์กลายเป็นดินแดนที่เงียบสงัด และปกคลุมด้วยหมอกมืด ดวงจันทร์ที่เคยส่องแสงสดใส ตอนนี้ถูกบดบังด้วยเงามืด สร้างบรรยากาศที่น่าหวาดกลัว การเผชิญหน้ากับอาราคัต เมื่อทั้งสามมาถึง พวกเขาเผชิญหน้ากับอาราคัตที่ปรากฏตัวในร่างเงายักษ์ เขาแผ่พลังมืดออกมาจนทำให้พื้นดินสั่นสะเทือน ดวงตาสีแดงเพลิงของเขาจ้องมองอารีราวกับจะท้าทายเธอ ดาบจันทรานั้นไม่มีวันเอาชนะข้าได้ อาราคัตกล่าวด้วยเสียงเย้ยหยัน พลังของเจ้ามันอ่อนแอเกินไป อาเรียจับดาบแห่งจันทราแน่นและก้าวไปข้างหน้า เธอรู้สึกถึงพลังที่ไหลเวียนอยู่ในตัวเธอ แต่พลังนั้นยังไม่มั่นคง การต่อสู้ครั้งแรก ทั้งสามเริ่มการต่อสู้กับอาราคัต เคเดนในร่างมังกร ช่วยสร้างม่านพลัง ปกป้องอาเรีย ขณะที่เอลิอัสใช้เวทมนต์โจมตีจากระยะไกล อาราคัตใช้พลังมืดของเขาสร้างนักรบเงาจำนวนมาก เพื่อขัดขวางทั้งสามคน ปล่อยคลื่นพลังที่ทำให้ดาบของอาเรียสั่นสะเทือน ล่อลวงอาเรียด้วยคำพูดที่แฝงไปด้วยความเจ็บปวด เจ้าสามารถช่วยโลกนี้ได้โดยไม่ต้องเสียสละตัวเอง มอบพลังของดาบให้ข้าแล้วทุกสิ่งจะจบลง อาเรียเริ่มลังเล แต่เคเดนตะโกนเตือนเธอ อย่าให้คำลวงนั้นมาครอบงำเจ้า เจ้าคือแสงแห่งจันทรา